MU5702 ใช้งาน 170 ชั่วโมง สภาพใหม่มาก สภาพป้ายแดง ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ กุ้งบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น MU5702 นะคะ รถใช้งาน 170 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะลูกค้า หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ กุ้งบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆ แนะนำเลยอยากให้จองคันนี้ไปเลย ราคานะคะ 649,000 บาท ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้า และผานพรวนตาช้างตรงรุ่นเลยนะคะ ดูสภาพนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ ลูกค้าเราล้างแล้วก็มาทำคลิปอย่างเดียว สภาพยางดูเลยค่ะ ตัวยางเป็นตัวโอตานินะคะ ติดตัวรถมาจากโรงงานเลยนะคะยางเดิมดูสีใบดันนะคะ สีเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้า ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด ซีลล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรั่วมีซึมนะคะ สีตัวรถก็สีเดิมทั้งหมดนะคะ ลูกค้าดูเลยค่ะ นี่จ้ะ มีท่อปลายท่อแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ดูสภาพกันเลยนะคะ นี่ล้างอย่างเดียวจ้ะ ล้างอย่างเดียวจริงๆ สีหัวน็อตสีเดิมทั้งหมด ลูกค้ารอยมาร์กจากโรงงานจากวิศวกรโรงงานมีทุกจุดค่ะ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด ใครได้รถคันนี้ไปอ่ะคุ้มมากๆ คุ้มจริงๆ สวยงามขนาดนี้ ยางเป็นยางติดตัวรถมาจากโรงงาน สภาพยางสวยยางใหม่เลยแหละ ลูกค้ารถใหม่เลย ดูหัวสีหัวน็อต ทุกจุดนะจ๊ะ หากลูกค้าสนใจรถคันนี้นะคะ เข้ามาดูรถได้เลยอยู่ที่ ระยองนะคะอำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ ไมล์รถนะคะ ไมล์รถ ทำไมไม่ชัดกับแป๊บนึงนะ เห็นไหมเอ่ย ชัดหรือยัง 170 ชั่วโมงนะคะ ไมล์รถ 170 ชั่วโมง ดูสภาพเบาะนะคะ สภาพทุกอย่างทุกจุด สวยงามมากค่ะ รถแบบนี้หายากนะลูกค้ารถแบบนี้หายากจริงๆค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย ตัวนี้กุ้ง ไม่ได้ติดโรตารี่ ไม่ได้ขายติดโรตารี่นะคะ ขายติดตัว ผานพรวนนะคะ ดูสภาพช่วงหลัง ไม่มีแตกไม่มีเชื่อม ทุกจุดสวยงามหมดสีเดิมทุกจุดนะคะ รอยมาร์กมีอยู่ทุกจุด นี่จ้ะ รถสวยมาก แผงข้าง โซ่นะคะ ราคาที่กุ้งเสนอขาย 649,000 บาท จะเป็นใบดันผานพรวนนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าสะดวกเดินทางนะคะ ที่พูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยอง โทร 0634539224 นะคะ กุ้งจะรีวิวสภาพภายนอก หากลูกค้าอยากจะจับจองออนไลน์ทำได้เลย แอดไลน์เบอร์ 063-4539224 มานะคะ แล้วก็วิดีโอคอลต้องวิดีโอคอลสดๆ ดูหน้าร้านดูรถกันนะคะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ แล้วโอนจองออนไลน์นะคะ จะเป็นโอนจอง ผ่านชื่อบัญชีร้านพูนเสมอเท่านั้นนะคะ ดูแล้วสวยจริงๆนะคะ ลูกค้า นี่เลย รถคันนี้สวยมากๆหายากด้วยนะคะสำหรับรถมือสองสภาพแบบนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ 063-4539224 นะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ สวยมากๆ กุ้งแนะนำเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ MU5702 คันนี้นะคะ 170 ชั่วโมงสภาพใหม่แบบนี้นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ 063-4539224 มีเพื่อนมีญาติ กำลังมองหารถอยู่แนะนำได้เลยนะคะ เรามีค่าแนะนำให้ สวัสดีค่ะ